เฌอเบ็ทพาเนี่ย
อันนี้นะคะ กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วก็กินยานะคะ อ่ะกินหน่อยเร็ว อีกช้อนหนึ่งอีกช้อนเดียวพอเลย
ไม่ได้กิน
อันนี้เป็นยาละลายเสมหะมาลูกมาอ้ำมาเร็ว
ไม่กินหนึ่งอัน
เนี่ยเสร็จแล้ว กลืนให้หมดกลืนให้หมดค่ะป้าป้าใครแล้วโดนใช่ไหมมา
ถ้ากินยาเดี๋ยวพี่ให้เล่นน้ำให้เล่นน้ำให้เล่นน้ำนะ
อ้าปากค่ะ
ถ้ากินเดี๋ยวให้เล่นน้ำเล่นน้ำ
หนึ่งสองสามอ้า
กินแล้วไม่ต้องเล่น
อ้าค่ะ
กินเล่นน้ำเล่นน้ำ
เฮ้ยหกอ่ะ เห็นไหมหกเนี่ย ไปเอายามาใหม่ออมเล็ตไป นี่นะแม่อูก็ใส่ใส่ยาให้ใหม่นะคะ อ่ะเร็วๆ กินเล็ตมา ออกมาเร็วๆเฌอเบ็ท
ไม่เอา
พ่อเอ็มเรียบร้อยแล้ว
เออเดี๋ยวเริ่มกินใหม่ตั้งแต่แรกเลยนับหนึ่ง เริ่มไม่ได้อ้วกเอง
อยากอ้วกเองอ่ะ
ช่วยไม่ได้
พ่อเอ็มใส่เอายาสีส้มมาเลย
เอาเลยเราย้ายมาให้หมดเลย
อ่ะหนูนะ
เร็วๆรีบกินแล้วลูกอ่ะ
ไม่ผม
ตั้งใจหน่อยนะคะ คนเก่ง
มาม่าหนูไม่กิน
ไม่กินไม่ได
หนู้ไม่รักมาม่าแล้ว
มาม่ารักลูกเสมอ
ไม่หนูไม่รักมา
อ่ะกินก่อนอ้ำเร็ว ต้องมากินในห้องน้ำนะ เพราะว่าเขาอ้วก
ไม่เอา
มาเร็วๆลูกจะได้หาย จะได้นอนลูกอ่ะ
ไม่เอา
พ่อเอ็มมาจัดการ
มาไม่เอา
รีบกินลูกรีบกิน รีบกินเร็วๆลูกไป จะได้จะได้นอนไป
โอ้โหเยอะมาก
เอาเร็วๆลูก เอาเลยเอายาสีส้มมาลูกพ่อเอ็ม
หนูอยากกินสีส้ม
ไม่ได้ต้องกินอันนี้ก่อน มีช้อนอันเดียว
ไม่ได้นอนมามา
คะ
ยาสีส้มคือแก้ไอเมื่อกี้ตอนแรกใช่ปะ
ยาแก้ตัวร้อนค่ะ
ไม่แก้แก้ไอมันอ้วกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กินไปแล้วค่ะ คืนนะคะเฌอเบ็ทอืมจะเป็นแบบวุ้นๆเนี่ยนะ อร่อย เฌอเบ็ทก็ยังบอกว่ากินง่ายเลยเมื่อกี้เอ้ยพอละพอละอ่ะกลืนยังลูก อยากให้ออกมานะเสียดายยา อ่ะเร็ว
ถ้าไม่กลืนก็กินต่อไม่ได้ถ้าอ้วกก็เริ่มใหม่แค่นั้นแหละ
ๆก็เริ่มใหม่เริ่มไปเริ่มมา
ไปซื้อมาให้เพิ่มมีตังค์เยอะเดี๋ยวซื้อมาอีกซื้อได้ทั้งวันอ่ะ
ได้ยินไหมที่พ่อเอ็มพูดอ่ะลูก
เดี๋ยวซื้อมาใหม่
กลืนมาอึ๊บ เออ กลืนไปแล้วใช่ไหม
ยังอมไว้อมอยู่นั่นแหละ
สอง พ่อเอ็มเอาไม้มาแล้ว ไป
เอาสีส้มตามเข้าไปมันจะได้หวานเร็ว
อ่ะ
ทำไมเยอะจัง
ๆก็
เท่ากันเลยค่ะ
ก็ถ้าไม่อ้วกมันก็ไม่ต้องมากินใหม่ก็มาอ้วกเองอ่ะ
อ่ะ
แจ๋วไม่ได้กินซ้ อันน่ะ
ก็หนูอ้วกไง
เฌอเบ็ทอ้วกอะลูกอ่ะ เออกิน อย่าคายอะไรออกมาแม้แต่นิดเดียว
ถือน้ำได้
ถุยน้ำลายก็ไม่ได้ ครั้งหน้าไม่ให้ถุยนะ
กินน้ำก่อน
กินน้ำมันจะอุกมันจะอ้วกเพราะน้ำเนี่ยแหละจะบอกให้
ลีลา มันจะทำให้อ้วกไงลูก กินยาเสร็จแล้วค่อยกินน้ำโอเคไหม อืมเก่งอ่ะกลืนกลืนแล้ว หนึ่ง
อมยิ่งอมมันยิ่งจะอ้วกเนี่ยไม่เขาไม่เข้าใจว่าจะอมทำไม
ยิ่งอมมัน ใช่พ่อเอ็มพูดถูกไปรีบกลืนเลยลูกไป
อมเดี๋ยวค่อยๆกลืนเนี่ยมันจะอ้วก
เดี๋ยวได้เล่นน้ำ
มาเร็วๆกลืน
กินยาให้เล่นน้ำ
เมื่อไหร่จะกลืนลูกกลืนเร็วๆนานแล้วนะ
ไม่เล่นน้ำวันนี้ พูดแค่นี้
ออมเล็ตก็โดนทำโทษนะพ่อเอ็มเพราะอะไรนะดื้อไปโรงพยาบาลละดื้อ คนนี้ก็ดื้อ วิ่งเล่นในห้อง
นี่อมมาจากนาทีนะเดี๋ยวอีกห้านับหนึ่งถึงห้าถ้าไม่กลืนจะฟาดละนี่ไม้ฟาดจริงหนึ่ง
ให้พ่อเอ็มนับแล้วนะ เอ
สอง
อเก่งจังเลยลูกเก่งมาก แค่นั้นเอง
แล้วไปนอนนิ่งๆเลยนะไม่เดี๋ยวอ้วกนะ
เป็นอะไร ไม่เมื่อคืนเฌอเบ็ทไม่ได้นอนค่ะเข้าใจไหม
หลบจะนอนถอย
เออเมื่อคืนตัวเองไม่ได้นอนอ่ะ อ่ะโอเคเรียบร้อยไหม อย่ากินน้ำเยอะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วกออกมาเมื่อเช้าอ้วกไปกี่รอบแล้ว จำได้ไหม ประมาณสามรอบนะออมเล็ตบอกนะไปไปนอนกันดีกว่าไปไหม
ไม่ เอาเราจะเล่นน้ำ
เล่นน้ำไม่ได้เอาน้ำตรงไหนมาเล่น
จะเล่นน้ำ
ไม่สบายเล่นน้ำไม่ได้ลูก
อะไรอยู่กินน้ำแล้ว
กินยาแล้วต้องให้หายก่อนเดี๋ยวว่าคืนนี้หายก็พรุ่งนี้เล่นได้โอเคไหม นี่นะคะเดี๋ยวจะให้เฌอเบ็ทนอนกินยาเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนสักพักนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวตลาดกันดีกว่า
นอนตรงนี้นอนตรงนี้เร็ว
ไปลูกไปไปนอนข้างป๊าป๊า
เดี๋ยวอ้วกอย่าไอเยอะลูกมานอนนี่
ไปลูกไปนอนเร็วคนเก่ง
ถ้าไม่นอนก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเล่นอะไร
นั้นพรุ่งนี้หนูไม่ได้เล่นน้ำนะลูกเข้าใจป่ะ
ถ้าไม่พักผ่อนเนี่ย
ถ้าไม่รู้จักพักผ่อนอะ
กินยาเสร็จมันต้องมาพักผ่อนเมื่อกี้ง่วงจะตายก็คือเขาไม่ได้นอน
เมื่อกี้นอนไหมเมื่อกี้บนรถอะ
นอนไปแป๊บเดียวแต่เขาง่วงมากแต่เขาไม่ยอมนอนต้องมานอนเร็วๆ
ไปลูกไป ไม่เดี๋ยวแม่อูจะนอนด้วย ใช่เฌอเบ็ทนอนกลางเดี๋ยว
มานอนตรงนี้
ได้ลูกไปนอนข้างป๊าก่อนไป ไปเร็วๆ ไปนอนข้างป๊าป๊า งั้นมามาข้างนอนข้างป๊านะ มาก็ไม่ได้กอดลูกนะเข้าใจไหม ให้มากอดหรือเปล่า เออนอนก็เถอะไป โกรธจัดเลยเนาะ โกรธพ่อเอ็มจัดเลยไปก็เถอะไปเร็ว อ่ะห่มผ้าด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทฟันนี่หายไวๆนะคะเท่าไหร่คะ
เอลห้าสามเอ
แอลห้าสามคืออะไรลูก
ล
ไม่มีหรอก แอล ห้าสามเอาใหม่กดใหม่ดิ อ่ะกดไหนแม่อุดดูก่อน อ่ะใส่รักแร้ก่อน
ดู
อ่ะดูดิกี่องศาเนี่ย แล้วตอนนี้รู้เฌอเบ็ทรู้สึกเจ็บคอไหม เดี๋ยวคืนนี้ค่อยกินยาฆ่าเชื้อนะ แม่อูพาไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อีกแล้ว
อีกแล้วไง ถ้าไม่กินมันจะหายไหม
ไม่กินแล้ว
ไม่กินได้ไงลูก ต้องกิน
ไม่กิน
กินทั้งวันอ่ะวันเนี้ย
มาม่าหนูไม่รักหมาอยู่นะ หมาเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นเลยอย่ามาพูดมั่วซั่วนะ
หมา ล่ะ
เสียใจอ่ะลูกพูดแบบเนี้ย
ไม่กิน
หมา ให้หนูกินทำไม
ไม่กินตัวเองก็ไม่หายอ่ะ
อ้าวก็จะได้หายไง
ตายด้วย
ไม่
ไม่น่ารักแล้วนะดูกี่องศาดูนี่ อุ้ยสามสิบหกแล้วพ่อเอ็ม
ลงละ
ร้องไห้โชว์อีกแล้ว บ๊ายบาย พ่อเอ็มกลแล้วนะ